อีกด้านหนึ่งความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นจากระดับนานาชาตินะคะคณะมนตรีด้านสิทธิมนุษยชนแห่ง ยู เอ็น ซึ่งมีชาติสมาชิก สี่สิบเจ็ด ประเทศ ลงมติค่ะเรียกร้องให้ทหารคืนอำนาจให้กับประชาชนนะคะซึ่งก็ได้เห็นการออกมา กล่าวสุนทรพจน์
Last session, we requested an urgent debate on Belarus and presented a resolution.
ของตัวแทน นานาประเทศนะคะเพื่อแสดงออกว่าเป็นห่วงวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นในเมียนมามีเสียงจากตัวแทนของประเทศหนึ่งนะคะก็ระบุว่าตอนนี้เป็นห่วงอย่างมากกับการใช้กำลังแบบเกินขอบเขตและทำให้ประชาชนต้องเสียชีวิตค่ะ
The military has increased its brutal repression and must be held to account. They must stop the use of force and allow the population to exercise their rights. The E U calls on the military to end the state of emergency and martial law and to restore the elected civilian government. We call for the release of President Win Myint, State Councillor Aung San Suu Kyi,
เรื่องเมียนมาก่อนนะ
and those arbitrarily detained.
ขณะที่เมียนมาก็ตอบโต้กลับนะคะบอกว่าเป็นมติที่ออกมามองข้างเดียวเป็นเรื่องการเมืองไม่เป็นกลางไม่มีอิสระไม่น่าเชื่อถือโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเมียนมาจอเมียวตุตก็บอกกับคณะมนตรีผ่านวิดีโอลิงก์ค่ะว่าองค์ประกอบของมติคณะมนตรีด้านสิทธิมนุษยชนที่ออกมานี่ถือว่ารุกล้ำกิจการภายในของเมียนมาข้อเท็จจริงต่างๆก็ไม่ถูกต้องและที่มีการบอกว่าจะนำเรื่องนี้ขึ้นสู่ศาลโลกก็เท่ากับการคุกคามและละเมิดอธิปไตยในเมียนมาค่ะแต่ว่าทางคณะมนตรีก็ย้ำนะคะว่าไม่พอใจการรัฐประหารที่เกิดขึ้นและขอประณามการรัฐประหารและเรียกร้องให้ปล่อยตัวคนที่ถูกคุมตัวโดยเฉพาะองซานซูจีค่ะ